วันนี้อยู่ที่แยกวรจักรนะ คือแยกวรจักรเนี่ยมีร้านอาหารที่เรียกว่าอยู่มานาน หากินได้ยากในยุคปัจจุบันแล้ว
Let's make this love last till Valentine's. Let's spend this
นี่ขายมากี่ปีแล้วอะครับ
together. Let the fire
ไส้แน่นมากนะฮะ
inside our hearts. Let us soak in all the pleasure.
พูดไปเนี่ยหลายคนอาจจะสงสัยมันคืออะไร พระรามลงสงครับผม
Where's the magic gone? Where did it run to?
เรียกว่าเป็นอาหารจานเดียวที่เมื่อก่อนเนี่ยฮิตมาก เมื่อก่อนขนาดไหน เมื่อก่อนคือร้อยกว่าปีที่แล้วนะฮะ
And is there a reason why it was leaving? Did I stop believing? No, could it be true? Now I just hope that one day it'll come back and make everything new.
มันคือร้านเดียวกันกับที่เล็กกับเฮียพลกินตอนเด็กๆ
Yeah, this old magic.
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการอาหารของอเล็กครับผม วันนี้อยู่ที่แยกวรจักรนะ คือแยกวรจักรเนี่ยเรียกว่าเป็นย่านเก่าแก่มากๆอีกย่านหนึ่งนะที่อยู่แถวแบบใกล้เยาวราช ใกล้คลองถม ใกล้สำเพ็งใกล้อะไรแถวนี้ประตูผีอะไรที่หลายๆคนรู้จักกันดีนะ จะอยู่เป็นย่านย่านหนึ่งแถวๆนี้ ซึ่งมีร้านอาหารที่เรียกว่าอยู่มานาน มีอาหารที่แบบเราหากินได้ยากในยุคปัจจุบันแล้วเด็กๆเนี่ยอาจจะไม่รู้จักด้วยซ้ำหรืออาจจะไม่เคยกินด้วยซ้ำครับผมก่อนอื่นเนี่ยต้องขอขอบคุณแฟนๆก่อนเลยนะ แฟนๆรายการของเล็กที่ทำให้รายการของผมเนี่ยได้เข้าเป็นหนึ่งในผู้เข้าชิงรางวัลในงาน Thailand Influencer Award ประจำปี สองพันยี่สิบสอง นี้นะผมในหมวดของ Foodie Influencer นะผม เพราะฉะนั้นอ่ะเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยกับตลาดวรจักรครับผมไปอันนี้ลูกเท่าไหร่ครับ เอาสองลูกครับกล้วยหักหมุกย่างนะ หากินยากมากซึ่งเป็นแบบของโปรดวัยเด็กอะ
Let's make this love last till Valentine's. Let's spend this night together. Let the fire burn inside our hearts.
ครับ
Let us soak in all the pleasure.
สวัสดีครับ
Now that the rain is slowly pitter patting, we are lost
ก่อนถึงร้านอิ่วกล้วยนะฮะ
our lover's nest. We don't need the
นี่ฮะร้านที่เราคาดหวังว่าจะมาตั้งแต่แรกนะครับ อิ่วกล้วยเจ๊ฮวยครับผมโห
forever.
อ๋อมีไส้เค็มนะครับ มีไส้กะหล่ำปีกับไส้หน่อไม้นะครับผมไส้หวานเนี่ยมีไส้เผือกถั่วแล้วก็มะพร้าวนะฮะเอากะหล่ำปีกับหน่อไม้อย่างละหนึ่งครับ นี่ขายมากี่ปีแล้วอะครับ แต่ขายอยู่นี้มานานแล้วใช่ไหมขายตั้งตั้งแต่แรกเลยใช่ไหมฮะเพราะว่าผมว่าผมเคยมาซื้อกินอยู่สมัยผมเด็กๆอะเพราะบ้านผมอยู่แถวหัวลำโพง โอ้นี่แบบนี้มาหากินยากมากนะฮะอันนี้กุ้ยช่ายกับอันนี้ต่างกันยังไง
มันก็เนื้อเดียวกันแต่นี่ส่วนมากคนไปไหว้มงคลไหว้เจ้าสิริมงคลอะไรพวกนี้ไหว้แล้วจะดี
อ๋อไว้ไหว้มงคล แต่คือแป้งเดียวกันใช่ไหมฮะมันคือแป้งข้าวเหนียวปะ
แป้งเดียวกัน แป้งข้าวเหนียว
อ่าผมสงสัยมานานยังอิ่วกล้วยเนี่ยแป้งอะไร
แป้งข้าวเหนียว
แป้งข้าวเหนียวเหมือนกันเหรอฮะ
ใส่มันเทศ
อ๋อใส่มันเทศกับแป้งข้าวเหนียวผสมกัน เนี่ยคือคุณผู้ชมที่ไม่เคยกินอิ่วกล้วยนะคือ texture ของแป้งอิ่วกล้วยมันจะไม่เหมือนแป้งทอดทั่วๆไปนะคุณผู้ชมมันจะมีความแบบกรอบและนุ่มในคำเดียวอ่ะ โหนี่ยังร้อนๆอยู่เลยเนี่ยคุณผู้ชม texture แป้งเขาอะ อันนี้เป็นไส้เค็มก่อนอันนี้คือ ว้าว นี่คือหน่อไม้ฮะอันนี้ไส้หน่อไม้ เนี่ยคุณผู้ชมดูความแป้งเขาอะมันจะกรอบแต่ว่าแบบตัวแป้งเขาจะมีความแบบเขาเรียกว่าอะไรอะหนุบๆอะ signature ของอิ่วกล้วยนะฮะ ครับใครไม่เคยกินนะครับผมอิ่วกล้วย texture แป้งอ่ะมันไม่เหมือนกับขนมแป้งทอดอะไรที่ไหนเลยมันจะมีความหนึบๆของแป้งข้าวเหนียวอยู่แต่พอใส่มันเทศเข้าไปด้วยเล็กไม่รู้ว่าจุดไหนที่ทำให้แบบเขารวมกันแล้วไปทอดแล้วมันมีความแบบกรอบแบบซวบๆแบบคุณผู้ชมตัวไส้เขาเนี่ยตั้งแต่เล็กกินตอนเด็กๆนะเขาจะเน้นพริกไทยมันจะมีแบบกลิ่นพริกไทยหอมๆอ่ะซึ่งกินแล้วมันแบบ โคตรดี อืม อ่านี่ฮะเดินเลยตลาดมาหน่อยนะครับผมเลยเจอกับซอยบ้านดอกไม้ซึ่งในซอยนี้เนี่ยมีของกินอยู่อย่างหนึ่งที่เล็กเชื่อว่าพูดไปเนี่ยหลายคนอาจจะสงสัยมันคืออะไรพระรามลงสงครับผมเดี๋ยวเราเดินเข้าซอยไปกันเชื่อว่าหลายคนนะน้องๆหลายคนเนี่ยอาจจะไม่เคยได้ยินด้วยซ้ำว่าพระรามลงสงมันคืออาหารประเภทไหนเดี๋ยวนี้พี่อเล็กจะพาทุกคนไปดูนะคะร้านพระรามลงสงอยู่ไหนครับอ๋อนี่ฮะอ๋อขอบคุณครับ อันนี้ฮะ โอ้อาม่าขายมากี่ปีแล้วฮะ
ห้าหกเจ็ดสิบปี
ห้าหกเจ็ดสิบปีนะฮะที่อาม่าขายมา
Where's the magic gone? Where did it run to? Never thought it'd leave, but I'm left with an emptiness. Won't you tell me where the magic's gone?
เอาแล้วครับผมได้แล้วคือต้องบอกน้องๆก่อนนะฮะว่าพระรามลงสงเนี่ยคือจริงๆเมื่อกี้ก็เพิ่ง search ข้อมูลมาว่ามันมาจากไหนนะพระรามลงสงเนี่ยพระรามเนี่ยในรามเกียรติ์เนี่ยผิวเขาสีเขียวใช่ไหมพระรามเนี่ยก็คือผักบุ้งลงสงก็คือผักบุ้งไปลวกนี่คือที่มาของพระรามลงสงครับผมแต่ว่าจริงๆเห็นว่าชื่อไทยแบบเนี้ยแต่จริงๆได้รับอิทธิพลมาจากจีนครับผมแล้วเรียกว่าเป็นอาหารจานเดียวที่เมื่อก่อนเนี่ยฮิตมากเมื่อก่อนขนาดไหนเมื่อก่อนคือพศสองพันสี่ร้อยอ่ะคุณผู้ชมคือเมื่อร้อยกว่าปีที่แล้วนะฮะ คือพระรามลงสงจริงซอสที่เขาใช้เนี่ยเป็นซอสสีออกส้มๆคล้ายๆซอสสเต๊ะครับผมแล้วก็จะใส่แบบผักบุ้งลวกใช่ไหมก็คือพระรามลงสงใส่แบบหมูใส่ตับใส่พริกเผาแค่นี้เลยง่ายๆเลยนะแต่ว่าไม่ค่อยมีคนขายจริงๆถ้าเกิดว่าแบบใกล้เคียงของแม่นี่คือแบบ fulfill วัยเด็กมากนะ นี่คือถูกต้องจริงนะฮะคือถามอาม่าอาม่าเขาบอกว่าอาม่าเขาขายมาตั้งแต่รุ่นพ่อของอาม่าละขายมาแบบ เจ็ดแปดสิบ ปีละ อืม อร่อยอ่ะ คุณผู้ชมมันเป็นอาหารที่อธิบายรสชาติยากมากเพราะว่าซอสเขาคือต้องใช้ว่ามันคล้ายซอสสเต๊ะแต่มันไม่ใช่ซอสสเต๊ะอ่ะคุณผู้ชมเข้าใจปะเฮ้ยอร่อยมากเลยอ่ะ นี่ต้องไปบอกแม่นะว่าอร่อยกว่าแม่ทำ <laughs> ก็คือร้านของอาม่านะครับอยู่ในซอยบ้านดอกไม้ไม่มีในแอปนะครับผมใครอยากกินต้องลองมาที่ซอยบ้านดอกไม้ตรงวรจักรนะครับผมเข้าซอยมามันห้าสิบเมตรร้อยเมตรนะฮะร้านอาม่าจะอยู่ขวามือเป็นบ้านของอาม่าเลยแล้วแบบเก่าแก่จริงๆใครที่อยากลองหรือว่าใครที่คิดถึงพระรามลงสงแบบแท้ๆต้องมาครับผม ร้านก๋วยจั๊บอ๋อขอบคุณครับเจอแล้วครับผมก๋วยจั๊บน้ำใสตรอกวัดพระพิเรนครับ
แค่ถังไม้นี่ก็มาจากเขาหาบเมื่อมาจากเมืองจีนสมัยก่อน
อ๋อทองถังไม้นี่มาจากเมืองจีน
ไม่ใช่ หมายถึงว่าอากงนี่มาจากเมืองจีน
อ๋อ อ๋อครับ
แล้วทางไม้สมัยก่อนเขาหาบอยู่ใช้ไม้
อ่าหาบอยู่กี่ปีนะฮะ
สิบแปด
สิบแปดแล้วพอสองพันห้าร้อยสองค่อยมาตั้งตรงนี้
ใช่
คือถ้าเกิดว่าเล็กเองอ่ะถ้าไม่ได้มาทำรายการไม่ได้มาถ่ายรายการนะก็หาโอกาสมากินอะไรแบบนี้ยากมากเหมือนกันนะฮะร้านนี้คือร้านก๋วยจั๊บเจ๊เกียงครับผมแต่ว่าถ้าเกิด search ใน Google Map เนี่ยเขาจะชื่อว่าก๋วยจั๊บน้ำใสตรอกวัดพระพิเรนนะครับผมเรามาที่ก๋วยจั๊บกันดีกว่า เมื่อกี้คุยกับเจ๊เกียงคุยกับเฮียเขาแล้วว่าเปิดมาแปดสิบปีแล้วอ่านี่เจเขาบอกว่าชิมก่อนค่อยปรุง อืมโอ้ยอันนี้ไม่ได้อวยนะคุณผู้ชมกินเปล่าๆได้เลยปกติเล็กเป็นคนกินก๋วยจั๊บหรือเกาเหลาเนี่ยเล็กอะต้องปรุงแต่เนี่ยไม่ต้องปรุงเลยก็ได้เพราะว่าตัวน้ำซุปเขาอะ เห็นไหมคือชื่อว่าก๋วยจั๊บน้ำใสแต่ไม่ใสหรอกเนี่ยคือรสชาติอัดแน่นๆอยู่เลยในน้ำซุปนี้อะมันมีความเค็มมีความกลมกล่อมของน้ำซุปอยู่แล้วอะแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครแบบชอบแบบความเปรี้ยวความเผ็ดความหวานความเค็มอะไรก็ปรุงเพิ่มได้แหละแต่ว่าด้วยตัวน้ำซุปที่เขาให้มาคือกลมกล่อมอร่อยแล้ว feel เหมือนเราไปกินแบบราเมงญี่ปุ่นอะที่แบบเราจะไม่ค่อยได้ปรุงเท่าไหร่หรอกเพราะว่ามันอร่อยด้วยตัวของเขาอยู่แล้วใช่ไหมแต่ว่าเนี้ยเหมือนกันส่วนนี้คือเป็นสิ่งที่เราไม่ค่อยเห็นคือเป็นไส้กรอกในก๋วยจั๊บ
ที่นี่เรียกไส้ที่นี่เรียกไส้
อ่าเรียกไส้เฉยๆนะไม่กรอกนะ
ไส้หมูสับไส้หมูสับ
อ่าข้างในเป็นหมูสับกับไข่นะฮะ
ที่นี่ต้นตำรับ
ข้างในเป็นแบบ feel แบบหมูสับข้างนอกเป็นแบบตัวไส้หนึบๆอ่ะวันนี้ดีเลย texture มันจะแบบได้ทั้งความแบบความหมูสับอ่ะคุณผู้ชมกับความหนึบๆเหนียวๆของไส้อันนี้ดี ส่วนเครื่องต่างๆนะฮะก็จะเห็นมีมีหัวใจนะครับผมมีลิ้นมีกระเพาะแล้วก็มีตับตับแบบเด้งแน่นอนนะ
ที่นี่แบบดั้งเดิมบ้าน
อืม นี่ผมพยายามชิมเครื่องในให้คุณผู้ชมอยู่ว่ามันมีกลิ่นไหมอะไรเงี้ยไม่มีนะฮะ
กูยิ่งดังๆอยู่ไฟแดงอยู่ด้วย
ก๋วยจั๊บเจ๊เกียงวัดพระพิเรนลองสั่งไปกินที่บ้านกันได้อร่อยหรือว่าใครอยากลองมาตะลุยกินแถวนี้ตามเล็ก ร้านนี้ห้ามพลาดเด็ดขาด แต่ว่าในตรอกเนี่ยสามารถเดินทะลุออกมาได้เมื่อกี้ก็จะเห็นว่ามีที่นั่งอยู่ในฝั่งทางวัดนะฮะเดินเข้ามาก็เป็นวัดพระพิเรนตรงนี้นะครับผมเดินทะลุวัดออกมาเนี่ยเดี๋ยวจะเจอกับก๋วยเตี๋ยวแคะเจยุครับผม ก๋วยเตี๋ยวแคะอยู่นี่ป่ะฮะ อ๋อนี่เลยเหรอครับอ่าถึงแล้วครับผมก๋วยเตี๋ยวแคะเจยุนะครับผม อ่านี่
Oh, life, if I could take you up in tell me I'm the only one that you love. Life could be a dream, sweetheart.
อ่า ร้านนี้นะต้องพูดว่าไม่ได้ทำการบ้านอะไรมาเลยขอเพียงแค่เล็ก search แล้วมันคือก๋วยเตี๋ยวแคะเนี่ยยังไงก็ขอแวะก่อนเพราะเล็กชอบกินก๋วยเตี๋ยวแคะมากแล้วอีกอย่างหนึ่งคือเดี๋ยวนี้มันหาร้านก๋วยเตี๋ยวแคะยากนะน้องๆอาจจะเคยเห็นแบบอ่าคำว่าก๋วยเตี๋ยวแคะเอ๊ะมันคืออะไรคนแคะหรืออะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่มันมันเป็นมาจากจีนแคะนะฮะเป็นอาหารจีนแคะ อ่ะแต่เรามาลองดูกันอันนี้เล็กสั่งแบบเส้นเล็กแห้งเฉยๆ
If I could take you up in
สิ่งที่รู้สึกประทับใจตั้งแต่ก๋วยเตี๋ยวมาวางเนี่ยคืออะไรรู้ไหมเครื่องเยอะมากนี่เล็กไม่ได้สั่งพิเศษด้วยนะแล้วเล็กมองแบบโต๊ะอื่นที่เขาสั่งกันคือเขาไม่ได้ให้เล็กเยอะเป็นพิเศษนะครับผมหนึ่งลูกชิ้นแคะเต้าหู้ลูกชิ้นแคะเต้าหู้ทอดสองลูกชิ้นแคะธรรมดาสาม อันนี้น่าเป็นลูกชิ้นหมูสี่ลูกชิ้นแคะทอดห้านี่น่าเป็นลูกชิ้นกุ้งหกอันนี้เป็นลูกชิ้นแบบลูกชิ้นรูๆตรงกลางลูกลูกชิ้นอะไรไม่รู้เจ็ด หือกล้วยอีกสามแผ่นแปดเก้าสิบ แล้วก็มีหมูสับนะครับผมและเกี๊ยวกรอบอีกสองแผ่น ห้าสิบบาทอยู่ใกล้ๆคลองถมใจกลางเมืองนะฮะ ชิมเส้นก่อนเลยก๋วยเตี๋ยว อืม อร่อยว่ะ เนี่ยคือคำนิยามของคำว่าธรรมดาแต่พิเศษด้วยแบบวิธีการลวกเส้นเอยอะไรเอยเนี่ยการปรุงทุกอย่างมาน้ำซุปเอยอะไรเอยมันทำให้เรารู้ว่าเจ๊แกทำก๋วยเตี๋ยวอร่อยต้องพูดงี้ ก๋วยเตี๋ยวขายเจยุนะครับผมก็อยู่ในซอยข้างวัดพระพิเรนนะครับผมอันนี้คืออร่อยเลยครับไม่ผิดหวังห้าสิบบาทยังไงก็เรียกว่าคุ้มอ่ะให้เยอะมากจริง วันนี้การมาวรจักรของเรายังไม่หมดเพราะว่าอันนี้เล็กมากินแบบช่วงเช้ากินร้านนี้เสร็จเดี๋ยวจะขอตัวไปออกกำลังกายก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะกลับมากินอีกหนึ่งร้านอยู่แถวๆคลองถมเลยเป็นร้านแบบไหน เราติดตามครับผม นี่นะครับ ไม่ได้โกหกนะครับผม มาฟิตเนสต่อจริงพี่เบนซ์
Up เก้า สิบเข่าลงมาอีกเข่าลงมาอีกอ่า
บิวดังๆบิวดังๆ
up เข่าลงมา
เออ
up สอง สาม สี่
อืมอืม เอาละครับผมหลังจากที่ไปเล่นฟิตเนสมาเรียบร้อยนะครับหิวอีกแล้วตอนนี้เรากลับมาที่ย่านวรจักรที่เดิมนะผมแต่ว่าที่ที่เรามาตอนนี้เนี่ยเลยมาจากเมื่อเช้าหน่อยหนึ่งตรงนี้นี่เรียกว่าคลองถมร้านนี้คือร้านเฉลิมนครครับผมมันดียังไงเล็กพาไปดูไป เอาละครับผมร้านเฉลิมนครนะฮะคือร้านนี้พูดจริงว่าเซอร์ไพรส์มากเพราะว่าร้านนี้เป็นร้านเนื้อย่างสุกี้แบบเจงกิสข่านครับผมคือเล็กไม่รู้หรอกว่าจริงๆแล้วเนื้อย่างเจงกิสข่านเป็นไงแต่ว่ามันมีอันนี้เนื้อแบบหมักแล้วแบบมีโรยงาซึ่งมันเป็นสิ่งที่เล็กกับเฮียพลถูกป๊าพามากินแถวคลองถมนานมากแล้วตั้งแต่สมัยแบบ ตัวแค่เนี้ย ซึ่งพอเดินเข้ามาร้านเนี่ยเล็กได้คุยกับเจ๊เจ้าของร้านสรุปว่ามันคือร้านเดียวกันกับที่เล็กกับเฮียพลกินตอนเด็กๆภาพแวบเข้ามาเลยภาพตอนเด็กแวบเข้ามาเลยโทรหาป้าเมื่อกี้ป้าบอกว่าใช่เฉลิมนครเจ้าของเก่าชื่อโกโกตงนี่เป็นรุ่นลูกเขาใหม่อีกทีละแต่น้ำจิ้มสูตรการหมักเนื้อทุกอย่างยังเหมือนเดิมหมดอย่างที่บอกเขายังมีทั้งเนื้อย่างกระทะเจงกิสข่านใช่ไหมครับกับสุกี้ แล้วก็มีอาหารตามสั่งรวมถึงพวกของกินเล่นต่างๆด้วยแต่วันนี้ร้านนี้เราคงจะเน้นในเรื่องของเนื้อย่างเจงกิสข่าน นี่ อ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วพูดถึงเตาไปเลยแล้วกัน คืออันนี้ไม่ได้ tie-in หรืออะไรนะครับผม แต่ว่าเตาเนี่ยเป็นเตาแก๊สลินไนที่เขาใช้มาแบบ สามสิบ ปีแล้วครับผมยังใช้ได้ดีจนถึงทุกวันนี้ นี่แล้วเมื่อกี้เจ๊เอาเตารุ่นเก่ามาให้ดู นี่คือแบบดั้งเดิมครับผม แบบยุคแรก ซึ่งทุกวันนี้ไม่ได้ใช้แล้วยังเป็นเขาบอกว่าเป็นแบบเหมือนอลลอย ส่วนนี้เป็นแบบเตารุ่นถัดมาจะเป็นเตาแก๊ส แต่ว่าทุกวันนี้จะมีเป็นเตาไฟฟ้าด้วยที่ทางพี่ชายของเจเขาอะเป็นคนคิดค้นเอง เนี่ยมันเป็นขดลวดที่แบบเหมาะกับหมูกระทะแบบนี้ เห็นไหม มันจะร้องตรงนี้พอดี นี่พี่ชายเจก็เป็นคนคิด คือลินใน ใช้มา สามสิบ ปีแล้วยังใช้งานได้ดีอยู่จนถึงทุกวันนี้ครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็เลย กินด้วยเตาลินใน
Please, please don't talk about me when I'm gone. Oh, honey, though our friendship ceases from now on. On. Please don't talk about me when I'm gone.
เต็มโต๊ะคุณผู้ชมเต็มโต๊ะ
Oh, though our friendship ceases from now on.
อ่ะมานี่ครับผมคุณผู้ชมนี่คือเป็นเนื้อรวมมิตรนะครับผมส่วนอันนี้เป็นเนื้อล้วนๆครับผมอันนี้คือภาพในความทรงจำของผมเลยนะเนื้อย่างเจงกิสข่านต้องแบบนี้เป็นเนื้อหมักแล้วก็แบบโรยน้ำมันโรยงาอะไรเงี้ยซึ่งอันเนี้ยเจเขาบอกว่าเดี๋ยวลองกินดูอเล็กลองกินดูคือลูกค้ามากินเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าเอ๊ะหมักอะไรทำไมมันยืดทำไมเนื้อมันยืดเขาใช้วัตถุดิบที่ใช้หมักเนี่ยเป็นสิบอย่างเลยครับผมซึ่งหมักไม่ต่ำกว่าหนึ่งอาทิตย์ เอาเลยไหมเอาเลยนะเราลงเนื้อก่อนเลยแล้วกัน เนื้อล้วนๆก่อนหนึ่งกระทะ เจก็บอกว่าน้ำจิ้มเนี่ยเรียกว่าเป็นอีกหนึ่ง signature ของทางร้านเพราะว่าคนที่รู้สูตรเนี่ยณตอนนี้มีแค่สี่คนคือโกตงโกตงคือรุ่นแรกแฟนโกตงก็คือแม่ของเจนะฮะแล้วก็พี่สาวเจแล้วก็เจสี่คนเท่านั้นที่ทำน้ำจิ้มสูตรนี้ได้ไม่เหมือนที่อื่น texture มันจะไม่เหมือนเนื้อปกติมันจะมีความหนึบหนึบแล้วก็อย่างที่เจบอกมันจะยืดยืดนิดนึงนะอยู่ในปากอ่ะซึ่งมันแบบกินแล้วหนึ่งนอกจากจะอร่อยมากอยู่แล้วสองคือมันยิ่งอร่อยเข้าไปอีกพอได้รู้ว่าแบบมันคือหนึ่งในความทรงจำของตัวเล็กอ่ะ
Please don't talk about me when I'm gone. Oh, honey.
อ๋อแล้วนี่ตอนนี้เขามีน้ำจิ้มแบบใหม่ครับผมก็คือเป็นน้ำจิ้มแบบไม่เผ็ด เขาบอกใช้เต้าเจี้ยวญี่ปุ่นกับอะไรสักอย่าง อืมเค็มๆหวานๆหอมๆนี่คุณผู้ชมอันนี้คือข้าวผัดกระเทียมเบคอนคือถ้ากินเปล่าๆอ่ะต้องพูดว่ามันไม่ได้อร่อยอะไรนะมันเป็นรสชาติข้าวที่ข้าวผัดที่หอมกระทะแต่พอมันกินคู่กับเนื้อย่างเจงกิสข่านกระทะเนี่ย <coughs> มันแบบฟินอ่ะฟินเลยอ่ะ ของกินเล่นอะไรต่างๆก็มีอย่างนี้ปอเปี๊ยะกุ้งขออนุญาตใช้มือเลยนี่ ย่านวรจักรเยาวราชเนี่ยมันเป็นย่านที่คนจีนมาอยู่ตั้งแต่สมัยก่อนแล้วเพราะฉะนั้นอาหารทุกอย่างเนี่ยมันจะมีความเก่าแก่คลาสสิกดั้งเดิมเรียกว่ามันคือเสน่ห์ที่น่าสนใจของย่านวรจักรอาหารน่ากินมากๆแล้วก็อร่อยต้องพูดว่าอร่อยมากๆเช่นกันไม่งั้นทุกๆร้านที่วันนี้เรากินมาเนี่ยเขาอยู่มาแบบ สี่สิบห้าสิบ ปีกันหมดแล้วนะฮะก็ยังไง อี พี หน้าเราจะไปกินที่ไหนนะครับผมจะไปโหนานๆได้พูดเองว่ะเฮียสำหรับ อี พี หน้านะครับผมอาหารของเล็กเราจะไปกินที่ไหนหรือว่าจะไปทำอะไรเนี่ยอย่าลืมติดตามกันด้วยแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกันนะครับผมแล้วก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งสำหรับแฟนๆแล้วก็ผู้ชมรายการทั้งขาจรขาประจำทุกคนที่แวะเวียนกันเข้ามาดูรายการของเราทำให้เราได้เข้าไปเป็นผู้เข้าชิงในรางวัล Thailand Influencer Award นะครับขอบคุณมากๆอีกครั้งนะครับผมวันนี้ ต้องลาแค่นี้แล้วครับผมฮะ
สโลแกนอ่ะไม่พูดเลย
เออ <laughs> นี่ ลืมพูดสโลแกนรายการสำหรับวันนี้อาหารของเล็กเรื่องที่เราจริงจังต้องขอลาไปก่อนครับผมเดี๋ยวไปนั่งกินต่ออย่างมีความสุขเฮียมันหิวแล้วเนี่ยเฮียมันโมโหหิวแล้วอ่ะวันนี้บ๊ายบาย